สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาขึ้นหุ่นรองเท้านะคะ จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี หุ่นเท้านะคะ วันนี้ใช้เบอร์ 39 ค่ะ แล้วก็ที่เราเย็บไว้นะคะ จากคลิปที่แล้ว 1 คู่ นะคะ จิเต้รองเท้าค่ะ พื้นรองเท้าค่ะ แม็กยิงค่ะ กาวสำหรับติดรองเท้านะคะ ค้อนค่ะ หนังยางค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรก เรานำหุ่น เท้ากับจีเต้นะคะ มาประกบคู่กันอย่างนี้นะคะ ก็ใช้หนังยาง รัดไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใช้แม็กยิงนะคะ จะได้อย่างนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะนำผ้าที่เราเย็บไว้จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราประกบ ไว้ค่ะ มาใส่ที่หุ่นเท้านะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ง่ายๆ จัดตำแหน่งให้สวยงาม แล้วก็ดึงหนังหน้านะคะ ตรงนี้เขาเรียกหนังหน้านะคะ โดยใช้ครีม นะคะ เอาเท่าที่มีนะคะ ครีม ของเราอุปกรณ์ไม่ยุ่งยากค่ะ ดึงให้ตึงเลยนะคะ ดึงให้ตึงเลย ก็ยิง เดี๋ยวเราไปยิงให้รอบก่อนนะคะ ไปยิงแม็กให้รอบก่อนค่ะ เรายิงแม็ก ตัวผ้ากับพื้นติดกันแล้วนะคะ กับจีเต้ติดกันแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ทากาวกันเลยนะคะ กาวค่ะ เราทากาวโดยรอบนี้ตรงข้างในที่เราเย็บนี่ทาหมดแล้วนะคะ ทาหมดแล้วเราจะทิ้งกาวให้แห้งนะคะ ทิ้งกาวไว้แห้งสักพักหนึ่งเราค่อยมาติด กัน กาวได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาติดกาวติดผ้าลงเลยนะคะ ติดแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ใช้ค้อนตอกเบาๆนะคะ มาเอาแม็กที่เรา เย็บทิ้งไว้นะคะ เอาออกให้หมดนะคะ เอาออกให้หมดเลยค่ะ อย่าให้เหลือไว้นะคะ เพราะเราเหลือไว้มันเวลาเราใส่มันก็จะโดนเท้าเราค่ะ ออกให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเอา แม็กออกกันค่ะ เมื่อเราติดกาว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดกาว รอบๆผ้ากับจีเต้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาทากาว เพื่อเตรียมพร้อม ที่จะติดกับพื้นนะคะ ทาบริเวณนี้เลยนะคะ ทาแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทาเหมือนกันค่ะ ลอง กับเท้าอีกข้างหนึ่งทา เหมือนกันค่ะ ทาเสร็จแล้วเราก็พักไว้นะคะ ให้มันกาวมันแห้งมันเซ็ตตัว แล้วก็มาทาที่พื้นรองเท้านะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้กาวมันแห้ง มันเซ็ตตัวค่ะ ให้กาวเซ็ตตัวก่อน ค่อยมาติดกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทากาวที่พื้นรองเท้า เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้กาวเซ็ตตัวแล้วค่อยมาติดกันประกอบกันนะคะ รอสักครู่นะคะ ต่อไปเรามาทาปอเปียไว้นะคะ อันนี้เป็น ชิ้นแต่งนะคะ ชิ้นแต่งใครจะแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทาปอเปียกันเลยค่ะ ทาด้านเดียวนะคะ ทา กาวที่ปอเปียเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้ให้กาวมันเซ็ตตัว กาวมันแห้งก่อนนะคะ ค่อยมาติดกับรองเท้าตกแต่งรองเท้าอีกทีหนึ่งค่ะ เมื่อกาวได้ที่แล้วนะคะ ทั้งสองด้านแล้วก็มาติด พื้น รองเท้าเข้ากับรองเท้าเลยนะคะ โดยเริ่มจากข้างหน้าก่อนนะคะ เท้าด้านหน้าก่อนนะคะ ค่อยๆติดลงนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ค้อนตีเบาๆค่ะ ทุบเบาๆ ทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ทำแบบเดียวกันอีกข้างหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ เราติดพื้นเสร็จแล้วนะคะ เราติดพื้นเสร็จแล้ว ทั้งสองข้าง ต่อไปเราจะมาทากาวรอบๆนี้นะคะ เพื่อจะติดปอเปีย นะคะ ใครไม่ทาก็ไม่เป็นไร ใครไม่ติดปอเปียก็ไม่เป็นไรนะคะ ทาแบบนี้โดยรอบทั้งสองข้างเลยค่ะ เมื่อเราทากาวด้านข้างที่เตรียมไว้จะติดปอเปียตรงนี้กับทาที่ปอเปียนะคะ กาวแห้งแล้วเราก็มาเตรียมตัว เราก็มาติดเลยค่ะ ติดปอเปียเพื่อ ความสวยงามนะคะ ใครไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ข้อดีของการติดก็คือบางทีเราก็ติดเพื่อความเรียบร้อยนะคะ เพื่อความเรียบร้อยและสวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะติดทั้งสองข้างเลยนะคะ ส่วนกาวที่มันเลอะอยู่ข้างนอกนี้นะคะ เรามีน้ำยาเช็ดกาวค่ะ น้ำยาเช็ดกาวตรงนี้ ชุบกับผ้าหรือสำลีนะคะ เช็ดเช็ดเช็ดให้ เปียกๆ พอกาวนิ่มเราก็ลอกออกนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนถอดหุ่นออกจากรองเท้าออกจากเท้านะคะ ต่อสักครู่นะคะ ต่อมาเราจะมาถอดรองเท้าออกจากหุ่นนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเหล็กถอดนะคะ ทำอย่างนี้เลยนะคะ ใช้สองข้างเหยียบไว้อย่างนี้นะคะ ตรงหุ่นเท้าจะมีรูอยู่อย่างนี้นะคะ เราจะเอารูนี้สอดใส่เหล็กแหลมนะคะ แล้วก็ดึงออกค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ